พัดนะฮะวันนี้มาเล่นเตียงนอนในเซิร์ฟ AV กันนะฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะแต่ ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงคุณพัดนะเพราะว่าพัด ยังไม่มีไมค์นะ นี่ครับคนที่กระโดดข้างๆผมเลยฮะ นี่ฮะโอเคฮะคุณพัดแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคไหม เนี่ยเขาไม่มีไมค์ใช้ยักหน้าครับแต่คนดี frame rate ร่วงมาก วัดมาเล่นอันนี้มาเข้านี่เลย สีเขียวครับ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยแหลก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  ปึ๊บโอเคมาได้แล้ว <laughs> ตัดล่วง stream นี้ คลิป stream นี้นะผมคิดว่าผมจะ พรุ่งนี้ผมก็จะ stream นะทุกคนนะฝาก